สวัสดีค่ะ เช้าๆหน้าร้อนแบบนี้นะคะ วันนี้พี่มาพร้อมกับกาแฟเข้มปนันชิตานะคะ เป็นอาราบิก้าเกรดพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ในกล่องจะมีซองเล็กๆแบบนี้อยู่ 10 ซอง ขึ้นชื่อว่ากาแฟเข้มคือเข้มจริงๆ เข้มข้นมากค่ะ สำหรับคอกาแฟที่ชอบความเข้มข้นนี่ต้องหลงรักตัวนี้แน่นอน confirm ค่ะ แล้วคุณสมบัติพิเศษของตัวนี้ก็คือช่วยกระตุ้นการเผาผลาญอาหารและแคลอรี่ แล้วก็ให้พลังงานกับร่างกายนะคะ ทำให้อิ่มนานเผาผลาญไวนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟเข้มที่มากกว่ากาแฟธรรมดาทั่วไป แล้วยังช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วย ไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงต่อระบบประสาทส่วนกลางและหัวใจนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ ขอย้ำเลยนะคะว่าคนที่ชอบความเข้มข้นนี่คือตัวนี้ สุดยอดจริงๆนะคะ วันละ1แก้ว alert ตลอดเวลา เจ๋งจริงๆค่ะ ต้องหลงรักและหลงเสน่ห์กาแฟเข้มปนันชิตา อาราบิก้าเกรดพรีเมียมตัวนี้แน่นอน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ